เอ้า อีกตัวก็ได้ reflex ดีโหวางเป้าโคตรแม่น <laughs> ปาดหมดไม่สนลูกใคร <laughs> โอเคได้สองฮะเฮ้ย โหลากสองชิวไหมล่ะทุกคน ได้สองอีกแล้ว ทุกคนรู้จักปืนกระตุกจิตกระชากใจไหมครับแน่นอนว่าปืนที่ผมจะมาเล่นในวันนี้อาจจะมีคนที่เล่นเป็นประจำอยู่แล้วนะครับคือในตอนนี้ Call of Duty Mobile ของเราเนี่ยมีการอัปเดตใหม่นะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีเรื่องของกิจกรรมหรือว่าการเปิดกล่องหรือ Battle Pass ใหม่นะครับผมก็เลยรอรอดูนะว่ามีมีอะไรจะมาทำหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมก็มาคิดอีกทีหนึ่งว่าช่วงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยจะมาสอนแต่งปืนเลยนะแต่ว่าจู่ๆผมก็คิดได้นะครับว่ามีปืนอยู่หนึ่งกระบอกที่ผมรู้สึกว่าช่วงนี้มันแรงมากๆเวลาที่ผมเจอนี่ผมแทบจะไม่ได้คุยกับเขาเลยนะครับนั่นก็คือปืนที่ผมถืออยู่ในตอนนี้นั่นเองมันก็คือปืน Fennec ลูกรักของใครหลายคนนั่นเองนะครับในวันนี้อาจจะเป็นการสอนที่แบบว่าของแต่งเนี่ยคล้ายกับการที่ผมเคยแต่งเมื่อก่อนเลยนะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องแรงดีดแล้วแล้วก็น่ากลัวมากนะครับวันนี้ผมจะมาสอนแต่งแบบ hardcore นะครับในโหมด multiplayer นะครับต้องบอกว่าใครที่อยากจะแต่งเซตนี้ของผมเนี่ยต้องเล่นให้บ่อยนะครับในเซตนี้และทุกคนจะได้เห็นถึงฤทธิ์ของมันว่ามันโกงขนาดไหนนะครับเพราะว่าถ้าเป็นมือใหม่เล่นเนี่ยแรงดีดมันอาจจะสูงเกินไปสักเล็กน้อยนะครับสำหรับ Fennec นะทุกคนก็ไม่อยากจะเสียเวลาอะไรมากนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูเลยดีกว่านะครับผมคือเจ้าตัว Fennec นะครับมันเป็นปืนสาย เอส เอ็ม จี นะครับผมแล้วก็มันจะมี damage ที่อยู่ในระดับกลางนะครับแต่ในสิ่งที่มันน่ากลัวมากที่สุดนั่นก็คืออัตราการลั่นกระสุนของมันค่อนข้างสูงมากๆนะครับและความคล่องตัวของมันก็สูงเช่นกันนะผมต้องบอกว่าจุดเด่นที่ผมเลือกในการใช้ Fennec ในรอบนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องของการใช้อัตราการลั่นกระสุนความคล่องตัวและก็ระยะ damage ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ทุกคนเช็คของแต่งนะครับผมและในตอนนี้ใน loadout ของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับนั่นก็คือมันมีแถบตรงนี้นะทุกคนแถบล่างเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนลวดลายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนี่ครับลวดลายเพชรลวดลายทองที่เราได้สะสมมานะแต่ว่าผมใช้ทองนะครับแล้วก็ปากกระบอกปืนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกดตรงนี้ง่ายกว่านะครับแต่งปืนก็ตรงนี้แล้วก็อุปกรณ์นำเข้านะครับผมซึ่งอุปกรณ์นำเข้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของการแต่งนั่นเองนะครับมันจะมีเซตยอดนิยมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็มีมาบ้างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด เอ็ม พี หรือว่าต่างๆนะมีหมดเลยนะครับใครที่อยากจะแต่งตามเซตยอดนิยมเนี่ยก็สามารถแต่งตามได้แต่ว่าผมใช้เซตนี้นะครับแน่นอนว่าไม่รู้ว่ายอดนิยมหรือเปล่าแต่ว่าโกงแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูของแต่งกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างในการเซตครั้งนี้นะครับอย่างแรกเลยปากกระบอกปืนเนี่ยผมจะใช้เป็นเรื่องของการเก็บเสียงและก็ระยะ damage เพิ่มมา ยี่สิบห้า นะครับผมแต่ทุกคนสังเกตเห็นไหมว่ามันจะมีข้อเสียนั่นก็คือมันจะบวกระยะเวลาเล็งยิงแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับบวกนี่คือแย่ลงนะทุกคนนะแต่ว่า ผมไม่ซีครับ และก็ลำกล้องปืนก็เสียเรื่องของระยะเวลาเล็งยิงด้วยนะ แต่ว่าก็จะได้เป็นระยะ damage มาอีก และดีดแนวนอน แล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับ จริงๆแล้วก็ถ้าใครจะสุดโต่งเนี่ยก็เป็นพวกแบบซูมเร็ววิ่งเร็วก็ได้ แต่วันนี้ผมจะมาสายสมดุลนะย้ำนะครับ และต่อไปก็เป็นพานท้ายนะครับ ใช้ตัวนี้เลย ลดตัวกระตุกแรงดีดแนวนอน แล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับ แต่ว่าก็จะเสียความคล่องตัวไปบ้างเล็กน้อยนะ แต่ว่าอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ คือความคล่องตัวของมันสูงอยู่แล้วนะสำหรับ Fennec แล้วก็ magazine นะครับ เพิ่มไปเลยสิบ magazine นะครับผม เพราะว่ากระสุนมันค่อนข้างน้อยนะ แต่ว่าถ้าใช้เป็นลดระยะเวลา reload หรือว่าเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ หรือว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไร้ประโยชน์มากๆนะครับสำหรับผมคิดว่าเพิ่มเนี่ยดีที่สุดแล้ว เพราะว่าอัตราการลั่นของมันเนี่ยเร็วมากๆนะครับ กระสุนเนี่ยน้อย มันก็จะหมดเร็วนั่นเองนะครับ และก็จะมี grip หลังนะครับที่ใช้เป็นความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับเพื่อไปหักล้างบ้างเล็กน้อยนะ ความแม่นยำก็ถือว่าจำเป็นมากๆนะครับผม อันนี้ก็ทะลุกราฟแรกของมันมานะครับ จากปกติ สามสิบ กว่าก็เป็น สี่สิบสอง ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเค แล้วก็รับได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการแต่งแบบว่า advance นะครับ เน้น performance ของมันจริงๆนะครับ แต่ว่าเรื่องเล็งเร็วแล้วก็แรงดีดเนี่ยมีให้เห็นนะครับผม ก็ต้องฝึกฝนแล้วก็ใช้ให้ชินนะครับ เพราะว่าข้อดีของการเซตแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องของระยะ damage ล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็ได้ของเรื่องความแม่นยำมาด้วยนะฮะ นั่นก็คือการเน้นยิงในระยะกลางได้ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซตการแต่งใน เอ็ม พี นะครับ โอเค มาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมก็จะไปลุยกันหน่อยละกัน แต่ว่ามีคอมเมนต์นะ มีคนบอกว่ามีใครเป็นบ้างหรือเปล่านะครับ อัปเดตใหม่ความไวเนี่ยมันเปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้ ความไวมันไม่เหมือนเดิมนะครับ จริงๆแล้วผมก็รู้สึกนะ แต่ว่ายังไม่ใช่ปัญหานะครับ ตอนนี้ก็ถือว่ายังใช้ได้ เดี๋ยวรอดูเช็คไปเรื่อยๆนะครับว่าอัปเดตใหม่ในรอบนี้เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงและผมจะมาอัปเดตทุกคนแน่นอนนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารนะครับสำหรับช่องผม และที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครเนี่ยที่แต่งไปแล้วเป็นยังไงเนี่ยฝากคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมจะได้รู้ feedback ว่าทุกคนชอบแบบนี้หรือเปล่านะครับและสุดท้ายแล้วนะครับใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่หนึ่งทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ ซี พี เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
เอาละครับ เจอด่านที่มันใกล้แบบนี้เข้าทางผมแน่นอนนะครับ ดูตัวละครมันดิ วันนี้แบบเต็มเหนียว แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับ Energy วันนี้ผมแบบอาจจะ drop ลงกว่าคลิปอื่นๆนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าวันนี้ตื่นมาแล้วไม่ค่อย fresh เลยนะ ครับรู้สึกว่า
By blade or by bullet,
มัน ฝนมันตกอะนะ
I
ความง่วงมันเข้าครอบงำผมเว้ย ผมก็เลยต้องมาตื่นกับเกมนี้แหละ มาดิ ไปครับวันนี้ผมจะคิวแบบตาละประมาณสี่สิบคิวนะทุกคน สี่สิบคิวเป็นไงครับคือผมชอบในตรงที่มันยิงเร็วแล้วก็แบบ ตายเร็วมากเดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้แบบอันตรายจัดเฮ้ย โอเคเฮ้ยมีตัว สวยเพื่อนสวยเลยเอ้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 ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคมาครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไม่รอดว่ะ คือมันแรงมากๆเลยครับผมแต่ว่าการที่เราจะยิงไกลๆเนี่ยผมคิดว่าการ ฝึกเล่นแบบบ่อยๆเนี่ยมันทำให้มันเล่นง่ายขึ้นนะเพราะว่าโอ้โหเพราะว่ามันมีเรื่องของแรงดีดเข้ามากวนใจนั่นแหละทุกคนโอเคสวยครับ สวยฮะ แต่ว่าแต้มไม่นำเท่าไหร่วะ ฝั่งนั้นก็ไม่เห็นจะเหยียบกันเยอะนะ <laughs> ไม่ค่อยเหยียบเลย เฮ้ย โอเคสวยครับเฮ้ย สวยคือมันลั่นเร็วอ่ะทุกคนแล้วก็ด้วยความที่มันลั่นเร็วนั่นแหละมันเลยเล่นง่ายกว่า เฮ้ย เคลียร์ได้ไปตัวหนึ่ง <laughs> โหมาสองตัวลั่นเร็วอ่ะแล้วมันแบบยิงตายง่ายมากโอกาสโดนก็เยอะด้วยนะครับ ผมรู้สึกว่าผมเล่น Fennec แล้วผมสเปรย์ไม่ค่อยไม่ค่อยพลาดนะทุกคน ส่วนใหญ่ก็ยิงแม่นแม่นขึ้นเยอะ สวย สวยฮะ โอเค win win อะบอกเลย โอ้โหเพื่อนมาบังทำไมวะเนี่ย โอเคตาแรกผมอาจจะยังไม่ค่อยตื่นนะวันนี้ขออภัย energy จริงๆนะโอ้โหผมแบบง่วงจัดเลยอะ โอ้โหไม่ทันครับอันนี้เราเห็นช้าไปหน่อยแต่ว่าพวก เอส เอ็ม จี เดียวกันเนี่ยก็ต้องระวังหน่อยนะทุกคนดูดิครับคือยิงตายเร็วมากเขาเปิดก่อนเลยนะแต่ว่าผมอะยิงเขาตายก่อนอีกนะทุกคนคืออันตรายมากนะ Fennec เดี๋ยวนี้ย้ายจุดครับโอ้ยผมเป็นอะไรวะเนี่ยตื่นหน่อยดิเฮ้ยมาปะ <laughs> โอเคเฮ้ย เฮ้ย แปดนัดก็เฮ้ย แปดนัดก็ตาย เฮ้ยผมเห็นเฮ้ย โอ้โหข้างหลังมันก็มาว่ะผมได้เช็คหลังก่อนนะ โอเคแต่ว่ามันชนะเร็วไปปะ <laughs> ตอนนี้กี่คิวแล้วเนี่ยสิบห้าคิว โอเคถือว่าโอเคครับ ข้างบนยังไม่มีใครขึ้นนะ เอาแล้วมันบังทำไมตรงนี้ล่ะ โถ่เอ้ย ฮ่าตายก่อนไป มาแน่ทุกคน เอา โอ้ยไม่ตาย โอเคสวยฮะ ไปย้ายจุดต่อครับทุกคนโหนี่ผมง่วงนะเนี่ยต่อให้ง่วงเลยเนี่ย เฮ้ย โอเค โกงจัดเลยอะ Fennec เดี๋ยวนี้แรงมากเฮ้ย <laughs> ลากสองแบบชิวๆว่ามาว่ะเฮ้ยโหยมันไปเกิดตรงนั้นเหรอ ไม่น่าใช่ครับอ๋อเขารู้อยู่แล้ว
Be defeated.
โอเคเข้าหลังดีกว่านะครับน่าจะสลับมาฝั่งนี้แล้ว ปล่อยโดนไปได้ปะ
Friendly hunter killer drone deployed.
<laughs> อัดหน้า
Hardpoint contested. Hardpoint contested.
โอ้โหเกือบตายอ่ะแป๊บเดียวอ่ะ
Hardpoint contested. Hardpoint contested.
โอ้โหแรงจัด <laughs> เหมือนยางลบอะบอกเลยคลืดคลืด โอ้โหยังได้อะทุกคนดูดิเพิ่มระยะ damage แล้ว Fennec ยิงระยะไกลโคตรน่ากลัวจริงฝั่งนั้นนี่ทำอะไรไม่ได้เลยถ้าผมดักอะดูดิ
Keep on them.
โอ้ยโอ้ยโอ้โหเกือบตายแล้วนะ เสียดายครับโอเคเหลือขีแค่เจ็ด แต้ม อืมจุดตรงกลางอ่ะเปิดเกาะไหลเลยแล้วกันนะครับ โอเคแล้วได้ด้วยนะผม ไปอยู่ข้างบน โดดไปละเพื่อน เฮ้ยกระสุนหมดโอ้โห นี่แหละอ่าปืนที่มันลั่นเร็วนะกระสุนมันจะหมดเร็วกว่าปกตินะทุกคนนะ ต้องระวังกันด้วยนะครับ โอ้โห ทัมเปอร์ โอ้โหทัมเปอร์อย่างเอาโคตรแม่นเลยแต่ว่าแต้มเรานำแบบโด่งจัดตอนนี้ยี่สิบหก kill เลยครับสามสิบ kill จะถึงปะเนี่ยเข้าหลังดีกว่า โหเพื่อนเราเล่นดีเกินชนะแล้วเนี่ย โอเคสวยครับ ตอนนี้ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดละอยู่ไหนวะ โอเคสวยครับผมยังไม่เหยียบแล้วกัน โหจะชนะแล้วว่าอีกแต้มเดียว <laughs> โถยี่สิบแปด kill ไม่ถึง สามสิบ สี่สิบ เลยผมกะในหัวนี่แบบประมาณสี่สิบนะโถเอ้ยเดี๋ยวขออีกรอบนึงเลยกัน energy เริ่มมาแล้วที่เสียงฝนตกอีกแล้วผมจะหลับ แล้วเนี่ย
War without end,
เล่นเกมไปหลับในไป
conflict everlasting.
โถเอ้ยไปครับลุยอีกสักตาแล้วกันนะครับผม let's go มา <laughs> ด่านเดิมเว้ยประเด็นทุกคน ก็ดีเหมือนกันนะได้ด่านเดิมแล้วมันแบบมันได้เล่นมาแล้วไงด่านนี้นี่เมื่อก่อนนี่แบบเป็นด่านแรกๆเลยนะในการเล่น Call of ในการฝึกอะไรอย่างเงี้ยเล่นแรงอะนะ แล้วเจอไง เฮ้ย นี่โอ้โหไม่มีสวนหรอก <laughs> เข้าหัว เดี๋ยวนะเขาไปเกิดไหนวะเนี่ย <laughs> ผมไม่เห็นอะไรเลยเมื่อกี้เขาแบบตัวละครศัตรูมันก็แบบ บังด้วยไงเอ้ยมันกระโดดด้วยไงแล้วเพื่อนก็บัง โอ้มิดเลยอะโอ้ยะโอ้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 ย โอ้ยอยู่ไหนวะอ๋อนั่งอยู่ตรงนั้นว่ะ เออต้องคิวเยอะกว่าเดิมครับโดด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 โอ้โหโดดนานจัง เฮ้ยในบ้านครับ มา อุ้ยโอ้โหล็อกตัวในบ้านนานเกินโอ้โหมาชิวมาสองตาแล้วเนี่ย ขอแก้แค้นหน่อยเพื่อน เปิดก่อนดิ โอเคมาเลยมาเลยมาเลย อยู่นี่เพื่อน <laughs> ย่องเบาย่องเบาไม่มาว่ะฝั่งเนี้ยเดี๋ยวนะโอ้โห ไม่ไหวครับระยะนั้นโอเคผมแบบมันมันชิลจริงนะเนี่ยเพื่อนเราก็เก่งเกินเอ้ย โอ้โหดูดิเปิดพร้อมกันแต่แบบแรงมาก โอ้ไม่โดนว่ะทุกคน แล้วผมเดินโล่งมาก โอ้โหโคตรแรง
Hardpoint identified. Capture the objective.
โอ้โห
Hardpoint is ours.
ฮ่าฮ่าเฮ้ย ตัวนี้มาแน่ครับ เฮ้ยข้างหลังวะ
Hunter killer drone
มาปะมาปะเฮ้ยมาวะ โอ้กระสุนหมดโอ้โห กระสุนหมดเร็วจัดนี่แหละผมกลับมาเล่นผมยังไม่ชินเลยทุกคนคิดเอา โอ้โหลากสองไปดิเอาเลยเพื่อนเหยียบเลย ปาระเบิดดักไปก่อน แต่ว่าอืม
Together, we will crush their will.
เฮ้ย โอเค ชิลจัดบอกเลย
Hostiles have captured the hardpoint.
เอ้า โอเคฮะ
Be advised, hostile sentry gun spotted.
วิ่งมาทางนี้ดีกว่าเฮ้ย
Hardpoint locked down.
โอ้โหลาก สอง
Predator missile on standby.
ชิลไหมล่ะทุกคน ชิลเกิน
Heads up, enemy U A V spotted.
โอ้โหตัวนี้ไม่เห็นครับน่าจะ เกิดใกล้เกิน
Enemy sentry gun has been destroyed.
อ๋อเขาเกิดตรงนี้เลยมาทุก คน
Capture the objective.
โอเคขอเปิดอันนี้ผมใส่สุดเลย
Capture the objective.
นะ
Friendly Predator missile inbound.
เหมือนเล่นปกติเลยนะครับ
Hostiles have the hardpoint. Hunter killer drone deployed.
นี่ขอมีดหน่อย เอ่อ ฟืบ
Hardpoint is ours. Enemy U A V spotted.
โอเคเห็นละ
It's on them. Winning
ฮ่าฮ่าไม่ปล่อยเว้ย ขอเข้าไปก่อนขอเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดผิดกดผิดตั้งไปเลยดิ
Hardpoint lost.
ตั้งไปเลยดิ โอเคสวย เจ็บไหมเพื่อนเจ็บไหม โอ๊ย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  เขาตาย
Hunter killer drone on standby.
<laughs> ตาย skill ใหม่
Hardpoint locked down.
เกรียนเหมือนกันนะทุกคน
And be defeated.
แบบกดดันเขาอะแบบเข้ามายากอะไรอย่างเงี้ย แต่ Fennec โกงมากเลยนะทุกคนดูดิผมเล่นอะ
Kneel down.
โอ้โห เปิดเกาะลุยเลยแล้วกัน
You will crush their will to fight.
โอ้โห ไม่ทัน ถ้าอย่างนี้ได้ได้สอง kill เลยเนี่ย โอ้ยตึงเป็นไหนวะเนี่ยได้ยี่สิบเก้า kill โอ้โหไม่ถึงสามสิบอีกแล้ว โอ้โหทำไมมัน ไม่ถึงสามสิบวะวันนี้
War without end, conflict everlasting.
มันต้อง kill เยอะกว่านี้ดิ ขออีกรอบหนึ่งแล้วกัน มาเจอใกล้ๆแบบนี้แหละขอหน่อยละกันจะบอกว่าโอ้โหดู YouTube ไปจบไปคลิปหนึ่งละ
Hardpoint.
โคตรนานเลยรอห้องกว่าจะเจอ มาครับ
By blade or by bullet,
สวัสดีครับผมมิสเตอร์บีท
I will see.
ไม่ใช่ละเมื่อกี้ดูคลิปมิสเตอร์บีทมาด้วยนะครับ
Hardpoint identified.
แน่นอนว่าผมจะแจกกระสุนแล้ว กัน
Tied for the lead.
<laughs> แจกกระสุน สองพัน นัด
Hardpoint is ours.
โคตรตึง เอาเงียบเลยวะ เฮ้ย โอ้โหอีกตัวสั่นไปหน่อยนึง
Hardpoint contested.
<laughs> โอเคก็ได้อยู่ตัวเดียวชนะเร็วอีกแล้วเนี่ยฮะ เฮ้ย
Targets in sight.
Hardpoint contested. Hardpoint locked down. Hostiles have the hardpoint.
ฮ่าฮ่า วัดได้วัดได้ลูกพี่ขอวิ่งก่อนเอ้ยเอ้ย เฮ้ยโอ้โห โอเค โอ้ยเดี๋ยวนะ
U A V online.
มันไม่โผล่มา เฮ้ย เฮ้ย โอ้อะไรวะเนี่ยเข้าซ้ายขวาผมงงไปหมดละโอเคผมไม่แอบ
Contested.
ละ
Hardpoint is out. Hostiles have captured the hardpoint.
เฮ้ยมาตรงนี้มาตรงนี้เอ้ย
Hardpoint locked down.
บนหัวปะเนี่ยวิ่งครับวิ่งครับ
Hardpoint identified.
เฮ้ยเดี๋ยวเร็ว เร็วเร็วเร็ว
Capture the objective.
Targets in sight.
โอเคสวยวิ่ง
Hardpoint lost.
โอเคสวยครับ โอ้ย เจ็บอะเจ็บอะ
Crush their will to fight.
เฮ้ยสไลด์ไม่ใช่ซูม
Hardpoint is ours.
โอเค นี่ไง สเต็ปเหยียบจุด
Hunter killer drone.
ปาดหมดไม่สนลูกใคร
Guardian is ready for deployment.
<laughs> โคตรสุดอะ
Friendly hunter-killer drone deployed.
โคตรสุดนะครับนี่เป็นไงเปิดหมดครับผม
Predator missile inbound.
เน้นชนะฮะ
Hunter killer, hunter killer
โอ้โหเพื่อนโดนระเบิดแบบ
destroyed.
เน้นๆไปดิ
Friendly Predator missile inbound.
ตัวนี้ก็โดนไปอีกหนึ่งฮะโอ้โหสุดจัดบอกเลย ไม่มีใครเข้าได้อะจุดเนี้ย ผมให้ฝั่งนั้นแค่สองแต้มพอ อย่าเอาเยอะ <laughs> โอ้ย มันเดินแล้วมันชะงักว่ะทุกคน
And be defeated.
อื ม ตอนนี้คือ เหยียบจุดอยู่คนเดียวเฮ้ยเพื่อนสไนอย่างคมอาจารย์ครับ โอ้ยเจ็บโอ้ยโดน เทลฟี่เอ้ยชิปไมเอ้ยไม่ใช่อะไรวะโอ้เพื่อนไม่ต้องเลยมั้งตอน
Hardpoint identified.
นี้ผมแบบสิบเอ็ดคิวแต่ว่าแต้มไปเก้า
U A V online.
สิบแล้วอะ
Hostiles have the hardpoint.
จบเร็วจัด
Friendly hunter-killer drone deployed.
โอ้ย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  อยู่ข้างบนบ้านวะเพื่อน
Target. I
โอเคสวย
fear the shadows.
เฮ้ยหลัง
Together, we will crush their...
โอเค
Hostiles have captured the hardpoint.
เฮ้ยเอาจุดไม่ได้เหรอ
Enemy Shock R C is hardpoint is
ไอ้โอ้โหเกือบตายยิงไม่โดน
killer drone deployed.
<laughs> ดีดไปหน่อยนึง
Hardpoint.
โอเคได้สองฮะ
Our sentry gun has been destroyed.
เพื่อนอยู่ ใส เฮ้ยเฮ้ย
Enemy Shock R C
โอ้ยหลัง
down.
อ่ามาดิเชิงดีเว้ยโอ้ยเพื่อนนี่หว่า
Shadows.
เฮ้ยชิบหายละ ได้สองอีกแล้ว โคตรเดือดโคตรถึง
Hardpoint identified. Capture the objective.
โคตรเดือดโคตรถึงเอ้ย
Enemy con.
อ๋อ วิ่งมาเจอคนถือมีดนรก ชัดๆโอ้ my god
Hostiles have captured the hardpoint. Friendly hunter-killer drone deployed.
โคตรชิลเลยอะ เฮ้ย
Hardpoint is ours.
โอ้ยโดดมาหลังวะเท่าไหร่วะยี่สิบเอ็ดคิวอยู่ ออกดิออกดิ
Grenade, run!
เอ้ย โอ้ชนะใสๆเลยวะ แล้วผมไม่เหยียบแล้วอย่างนี้
Together, we will crush them.
โอ้เกือบตาย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้อยู่เว้ยสวยฮะสวยฮะโคตรโกงอ่ะแรงจริงนะเนี่ย
Hardpoint locked down. Winning this one.
เอา อีกตัวก็ได้ reflex ดีโหวางเป้าโคตรแม่นโหแล้วโดนตัวเองตายปะเนี่ยโหเกือบไปละ
Hostiles have the hard point.
สไนอ่ะไม่โดนก็เท่านั้นแหละ โอ้โหนี่แบบ
Hard point identified.
ผมขึ้นมาแบบท่ากำลังทำท่าขึ้นเลยนะเขายิงผมยังไม่ทันเลย
Capture capture the objective. U A V online.
โอ๊ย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 เจ็บนะ
Hardpoint is ours.
Targets in sight.
อุ้ย เร็วจัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยฝากหน่อยเพื่อน
Enemy contact.
โหยิงอย่างนี้ยิงยากมาก โอ้โหเขามีกำบังครับโคตรดีอ่ะจริงๆทุกคน ไปลองใช้กันนะฮะ
Hunter killer drone deployed.
ไม่มีใครยิงโดนผมเลยไม่ใช่ดิไม่มีใครยิงทันผมเลยตอนนี้แบบยี่สิบเก้าคิวแล้วขอคิวเดียว ขอคิวเดียวเอง คิวเดียวโอ้โหไม่ทันอีกแล้ว
Targets in sight.
โอเคครับทุกคนวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ Fennec นะก็ทำไม่ได้ว่ะสามสิบคิวอะไรวะเนี่ยวันนี้มาแปลกครับ Energy แบบไม่เต็มร้อยแต่ว่าก็ทำให้ทุกคนเห็นแล้วนะครับว่ามันแรงจริงนะคือถ้าใครใช้จนชินเนี่ยบอกเลยว่าใช้สนุกมากแล้วก็เล่นสนุกมากนะครับสำหรับตอนนี้นะมันจะ re-rank อีกเอ่อตอนนี้ ตอนนี้เดือนเจ็ดใช่ไหม ตอนนี้เดือนเจ็ดก็มันจะ re-rank วันที่สองเดือนแปดก็เดือนหน้านี้นะครับก็ต้องรีบๆหน่อยนะทุกคนปืนนี้ก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับในการไต่ rank ผมเล่นมาสามเกมผมก็ไม่แพ้เลยนะครับถือว่าเยี่ยมเดี๋ยวไปเจอกันใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับใครอยากให้ผมสอนแต่งปืนอะไรฝากคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ